สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Money นะคะ รายการที่ช่วยต่อยอดความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้กับคุณผู้ชมกับดิฉันวรวรรณตินลาและทีมงาน Money Channel ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมามั่งคั่งด้วยการวางแผนกันนะคะ ซึ่งในช่วงหน้าเราได้เจอกับเคสที่เรียกว่าเป็น single mom นะคะ ที่มีการคิดในส่วนของเงินออมทั้งของตัวเอง แล้วก็เงินออมของลูก แล้วก็เงินในวัยเกษียณด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะสำหรับช่วงนี้ Smart Planning ไปทำความในรู้จักในเรื่องของทำที่สิ่งสำคัญก่อนคำนี้มันหมายถึงอะไร ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ในเรื่องของ Smart Money ในวันนี้ Smart Tip ในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะขอคุยก็คือในเรื่องของปัจจัยแห่งความสำเร็จ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงประสบความสำเร็จได้ แต่ในคนบางคนขยันมากๆเลยถึงไม่ประสบความสำเร็จ เหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จเลยก็คือไม่ได้ในทำในสิ่งที่สำคัญก่อน นะครับ คืออย่างนี้ผมอยากจะให้พวกเราดูนิดนึงในชีวิตของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเงินหรือเวลาทุกคนมีจำกัดหมด นะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินเหลือเฟือ ไม่ใช่ว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ ให้พวกเราเราลึกไว้เสมอเลยว่าทุกๆบาทที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยคือเรากำลังทำลายโอกาสของความร่ำรวย หรือความมั่นคงในชีวิตในอนาคต หรือทุกๆเวลาที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ถ้าเราใช้มันอย่างไม่ไม่เหมาะสม ไม่คุ้มค่ากับมันเนี่ยเท่ากับเราทำลายเวลาของการสร้างฝันของเราในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรงถึงตรงจุดนี้ปุ๊บปุ๊บเราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเฮ้ยวันนี้เราจะใช้เงินเรื่องอะไร วันนี้เราจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราใช้นั้นมันคุ้มค่าไหม สิ่งที่เราใช้นั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหรือเปล่า ทีนี้วิธีการจะดูนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราใช้เนี่ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญคุ้มค่ากับเงิน คุ้มค่ากับเวลาของเราไหม ให้เราดูอย่างนี้ครับ ดูที่ เอาตัวประโยชน์ตั้งหารด้วยต้นทุนตรงนั้นล่ะ นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างผมเองในอดีตผมเป็นคนที่ชอบพระเครื่องมากเลย ผมจ่ายเงินเช่าพระเครื่องไปเยอะทั้งที่ดูไม่เป็นนะครับ เราก็มาดูเลยเอาประโยชน์ที่ได้ ประโยชน์ที่ได้คือความสุขส่วนตัวแค่นั้นนะนะ แต่เงินที่เสียไปเอาตัวเป็นเงินเป็นตัวหารมันได้น้อยมากเลย แต่ถ้าเราจ่ายเงินก้อนนั้นไปเพื่อการศึกษาลูก สิ่งที่ได้คืออะไร คืออนาคตที่มั่นคงของลูก หารด้วยเงินที่เราเสียไป อันนี้คุ้ม นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าพวกเราเวลาตอนใช้จ่ายใช้จ่ายอะไรก็ตาม พยายามมองตรงนี้เยอะๆ แต่นี่หลายคนก็มองอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง แล้วทำไมคนเรามันก็มองแล้วเป็นสมการที่ง่าย แล้วทำไมคนเรามันถึงไม่ ไม่ใช้อย่างนี้กันนะทำไมคนเราถึงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกันนะครับ เหตุผลเพราะอันที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญ อย่างเช่นผมถามง่ายๆนะครับถ้าเรามีเวลามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเงินก้อนนั้นเราอยากจะออมเพื่อเกษียณอายุหรือออมเพื่อการศึกษาลูกมองว่าเงินก้อนไหนสำคัญกว่า เงินเพื่อเกษียณสำคัญกว่าลูก นะครับเพราะลูกเรายังสามารถช่วยมีตัวช่วยอยู่เยอะ อันที่สองรู้แหละว่าอันไหนสำคัญแต่ไม่มีวินัยที่จะยึดในสิ่งที่สำคัญเจอสิ่งล่อใจปุ๊บเราวิ่งไปทางนั้นเลย อันที่สามที่มีปัญหานะครับก็คือทุกอย่างสำคัญหมด ไม่ว่าสำคัญหรือไม่สำคัญตีราคามันเท่ากันหมดตีค่ามันเท่ากันหมดทำมันหลายๆอย่าง ถ้ามันทำมันหลายๆอย่างนะครับมันเหมือนยิงปืนลูกซองยิงยังไงมันก็ไม่ตายนะครับมันไม่ได้โฟกัสมันไม่ได้ concentrate ถัดมาที่สี่ก็คือไปทำแต่สิ่งไม่สำคัญรู้แต่ชอบอย่างนี้ทำอะไรแต่สิ่งไม่สำคัญพวกนี้นะครับคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่บรรลุถึงเป้าหมายในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะบรรลุเป้าหมายความสำเร็จในอนาคตสำคัญเลยโฟกัสในสิ่งที่สำคัญและเป็นสาเหตุของความสำเร็จในอนาคต ถ้าเราทำอย่างนี้เป้าหมายชัดเจนยิงปืนนัดเดียวนะครับตรงไปที่เป้าหมายความสำเร็จเกิดแน่นอนครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Smart Money นะคะวันนี้เช่นเคยค่ะเราจะมามั่งคั่งด้วยการวางแผนกันนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากทางคุณเมวรินทร์ปัญจสิรินักวางแผนการเงินไทยจากสมาคมนักวางแผนการเงินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกันเป็นครั้งที่สองนะคะ
ครั้งที่สองนะคะ
ยังสดใสเหมือนเดิมเลย <laughs> วันนี้ต้องขออนุญาตมาปรึกษาเรื่องเคสกันก่อนขออนุญาตเล่ารายละเอียดของเคสให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะคะเริ่มต้นของเคสนี้ค่ะเป็นเพศหญิงอายุอยู่ที่
ค่ะ ได้ค่ะ
สี่สิบสาม ปีแล้ว ตอนนี้สถานภาพ หย่าร้างด้วยมีบุตรหนึ่งท่านอายุเจ็ดขวบค่ะทำงานเป็นพนักงานลูกจ้างบริษัทนะคะมีรายได้ปีละประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทแล้วก็จากการสอนพิเศษจากธุรกิจส่วนตัวอีกปีละ สองแสนห้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายค่ะเขาแจ้งมาว่ามีหนึ่งเลยคือค่าเล่าเรียนของบุตรอยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อปีแล้วก็มีค่าผ่อนดาวคอนโด หกพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนค่าใช้จ่ายในบ้าน สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนแล้วก็มีค่าประกันชีวิต หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทต่อปีโดยแบ่งเป็นทั้งประกันของของออมของตัวเองออมของบุตรแล้วก็ประกันสุขภาพส่วนทรัพย์สินทางด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะมีทั้งอาคารพาณิชย์ ราคาเจ็ดล้านมูลค่าประมาณเจ็ดล้านบาทนะคะที่ดินสามล้านคอนโดสี่ล้านแล้วก็รถยนต์มูลค่าประมาณ ห้าแสน บาทคนนี้มีลงทุนด้วยค่ะมีทั้ง แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศทองคำสลากออมสินเงินสดแล้วก็มีเป้าหมายวันนี้มีมาด้วยกันสี่ข้อค่ะ คือหนึ่งเลยคืออยากมีทรัพย์สินนะคะรวมหนึ่งร้อยล้านบาทเมื่ออายุหกสิบปีสองเลยคือเมื่อเกษียณอายุห้าสิบห้าปีอยากจะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อเดือนประมาณ หกหมื่น บาทต่อเดือนแล้วก็มีเงินเก็บสำหรับบุตรเมื่ออายุบุตรอยู่ที่ยี่สิบปีจำนวนห้าสิบล้านบาทและข้อที่สี่คือวางแผนซื้อรถยนต์ใหม่ในปีสองพันสิบหกด้วยค่ะมูลค่าประมาณสองล้านบาท วันนี้ถือว่าเป็นเคสที่ให้ข้อมูลมาค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ
ใช่ค่ะละเอียดเลย
ฟังอย่างนี้แล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเคสนี้
อ่าถ้าถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นค่ะละเอียดดีมาก
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมายแต่ในเรื่องเป้าหมายเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตดูเป็นเป้าหมายที่สำคัญก่อน
อืมยกตัวที่สำคัญก่อนนะคะ
อ่าเราก็จะมาใช่ค่ะ
เป็นเป้าหมายตัวไหนคะตัวที่สำคัญที่สุด
อ่าถ้าดูจากตรงนี้ค่ะจะมีสินทรัพย์รวมหนึ่งร้อยล้านบาทเมื่ออายุหกสิบมีการเกษียณอายุมีเงินเก็บสำหรับบุตรแล้วก็วางแผนซื้อรถยนต์ใหม่ซึ่งจริงแล้วตัวที่สำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
นั่นก็คือเป็นเกี่ยวกันเกษียณอายุ
อืม
อ่าเราก็จะมาดูตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นค่อยดูเป้าหมายต่อๆมา
ค่ะ อืม งั้นเรามาเริ่มกันที่การเกษียณอายุก่อน
ค่ะ
อันนี้อยากมีเงินต่อเดือนประมาณ หกหมื่น บาท
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าถ้าดูจากตรงนี้ก่อนอื่นขอให้ไปดูตรงงบดุลก่อนนะคะเรามาดูงบการเงินส่วนบุคคลของท่านนี้กันก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเมื่อดูค่ะก็จะพบว่า มีสินทรัพย์ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวถ้าเทียบกับบุคคลทั่วไป
อืม ค่ะ
มีอาคารพาณิชย์มีที่ดินแล้วก็กำลังที่จะทำเรื่องกู้ซื้อคอนโดด้วย
ค่ะ อ่า
มีรถยนต์แล้วก็มีเงินลงทุนซึ่ง
ค่ะ
ลงทุนอยู่หลายตัวด้วยกัน
ค่ะ
ทีนี้ค่ะเมื่อเรานำมาวิเคราะห์ว่างบดุลของเขาเนี่ย เป็นยังไงบ้างก็พบว่าสินทรัพย์เนี่ยเขามีสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยอยู่ถึงหนึ่งล้านกว่าบาท
ค่ะ โอ้ ถือว่าเยอะอยู่เลยนะคะ
อ่า ถือว่าเยอะค่ะแล้วก็สินทรัพย์ในการลงทุนค่ะอยู่ที่โอ้เกือบแปดล้านเลยนะคะเจ็ดล้านเก้านี่เกือบแปดล้านแล้วก็สินทรัพย์ส่วนตัวอยู่ถึงสิบสี่ล้านบาท
ค่ะ เกือบแปดล้านเลยนะคะ ค่ะ อืม
ซึ่งรวมแล้วเป็นเป็นบุคคลที่ถือได้ว่ามีสินทรัพย์รวมจากอายุสี่สิบสามปีค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสามล้านบาท
รวมอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่าเขามีความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
เอ่อเมื่อดูตรงหนี้สินจริงๆแล้วปัจจุบันไม่มีหนี้สิน
อืม
เพราะว่าในเรื่องของบัตรเครดิตเขาก็ไม่ได้แจ้งข้อมูลมาคาดว่าจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องหนี้สินค่ะแต่ว่าปลายปีเนี่ยเขาจะทำเรื่องกู้ซื้อคอนโด
อ่าที่บอกไว้
เพราะฉะนั้นก็จะมีหนี้สินตรงนี้เพิ่มขึ้นมา
อืม
ค่ะ
อันนี้เวลาที่เราจะคิดความมั่งคั่งสุทธิคือต้องเอาสินทรัพย์ไปลบหนี้สิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ออกมาความมั่งคั่งสุทธิที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเขากู้ที่หนึ่งล้านบาทความมั่งคั่งสุทธิก็จะอยู่ที่ยี่สิบสองล้านบาท
หายไปหนึ่งล้านบาทนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ถือถือได้ว่ายังสูงอยู่
<laughs> ยังเรียกว่าสูงอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวต่อมาค่ะมาดูงบตัวต่อมาก็คืองบกระแสเงินสด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อดูจากรายรับค่ะก็จะพบว่าเงินเดือนเขา
ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อปีแล้วก็มีการสอนพิเศษอีก
อืม
สองแสนห้าหมื่น ต่อปี
ค่ะ
จากตรงนี้ แต่ว่านิดนึงค่ะ ข้อมูลในเรื่องของเงินเดือนเนี่ยไม่ได้ให้มาว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้มีการแจกแจงว่าเป็นโบนัสหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อที่คิดมาล้านสามเนี่ยเป็นโบนัสอย่างเดียวหรือว่าเป็นเงินเดือน
ใช่ใช่ค่ะเราก็ต้องมาดูตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะในเบื้องต้นเนี่ยเราก็พอทราบแล้วว่ารายรับเขาต่อปีเนี่ยอยู่ที่โดยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อปี เมื่อมาดูทางด้านรายจ่ายค่ะ ก็จะพบว่ารายรับหนึ่งล้านห้าแต่ว่ารายจ่ายต่อปีเนี่ยแค่เพียงห้าแสนเจ็ด
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจากความมั่งคั่งที่มีอยู่เดิม
ค่ะ
ยี่สิบสอง ล้านบาท ความมั่งคั่งของเคสนี้เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่ามีเงินเหลือ
อืม ค่ะ
เหลือประมาณ
เหลือค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
อ๋อเยอะค่ะ เกือบหนึ่งล้านบาท
โอ้ก็คือจากรายรับที่มีประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท
ค่ะ
แล้วมีรายจ่ายรวมต่อปีอยู่แค่ประมาณห้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอออกมาแล้วทั้งปีจะมีสภาพคล่องหรือเงินที่เหลืออยู่ประมาณเก้าแสนกว่าเลยนะคะแบบนี้
เก้าแสนกว่าเลยค่ะ
อืม
อ่าแต่ทั้งนี้เราก็ต้องไปดูค่ะว่าจริงๆแล้วการที่สภาพคล่องเยอะ
ค่ะ
อ่าก็ไม่ให้ผลดีเสมอไปเนื่องจากว่าการที่มีเงินสภาพคล่องเยอะ
ค่ะ
เราอาจจะเสียโอกาสในการที่จะทำกำไรอาจเสียโอกาสในการที่จะนำเงินนั้นแบ่งไปลงทุน
อ๋อ ค่ะ
อ่าเมื่อเรานำมาวิเคราะห์ค่ะอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยเราก็จะพบว่าสภาพคล่องพื้นฐานซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเท่าถึงหกเท่า
อืม
จริงๆพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินไม่มีรายได้เข้ามาเลยต้องมีเงินเนี่ยสำรองเนี่ยประมาณใช้ได้สามเดือนถึงหกเดือนแต่สำหรับเคสนี้เนี่ยใช้ได้ถึงยี่สิบเดือนเลย
อันค่ะ อืมที่เราเรียกกันว่าเงินสำรองเหมือนกันไหมคะกับตัวนี้
สูงมาก เหมือนกันค่ะเราก็จะใช้ตัวอัตราส่วนสภาพคล่องพื้นฐานเนี่ยแหละค่ะมาคำนวณว่าเรามีเงินฉุกเฉินเนี่ยเท่าไหร่ใช้ได้กี่เดือน
อืม อืม ค่ะ
สำหรับครอบครัวนี้ถือได้ว่าเรียกว่า single mom ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นแม่แล้วก็เลี้ยงลูกหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ยี่สิบเท่าก็เยอะค่ะจริงๆเราอาจจะแนะนำให้แบ่งมาลงทุนอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งแหละที่เราแนะนำ
<laughs> อืม ค่ะ
ต่อมาเมื่อเรามาดูในด้านการลงทุน
ค่ะ
ในด้านการลงทุนค่ะมาตรฐานที่เหมาะสมเนี่ยควรที่จะลงทุนเนี่ยอยู่ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินแต่จริงๆแล้วพอดูเคสนี้เนี่ยยังลงทุนอยู่แค่
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
ยังเหลือเปอร์เซ็นต์ให้เล่นเพิ่มได้
ใช่ครับ
แล้วเงินก็ยังเหลือด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องที่เหลืออยู่เราอาจจะ
ค่ะ แบ่งมาบางส่วนอืม
โยกมาลงทุนใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องการออมในเรื่องการออมเนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลมาให้แต่ว่าถ้าดูจากกระแสเงินสดนะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ถ้าว่าไม่ได้มีการออม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้สุดท้ายแล้วเราควรจะต้องจัดสรรยังไงบ้างคะสำหรับเคสนี้หรือว่าเท่าที่เขาทำแบบนี้มันดีอยู่แล้วมีคำแนะนำอะไรให้บ้างคะ
อ่าจริงๆแล้วในเคสนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ มีมีมาตรฐานเกี่ยวกับการเงินในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างดีเลย
อืม
เออแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เพิ่ม
ค่ะ
เพิ่มเกี่ยวกับการลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วความสามารถของเขาเนี่ยยังคงทำได้มีปริมาณเงินที่เหลือพอที่จะแบ่งมาลงทุนได้
อืม แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนังนึงนะคะที่เขามีการลงทุนค่อนข้างหลากหลาย Product เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้ง แอลที เอฟอาร์
มีหลายมีหลายตัวเลย
เอ็ม เอฟ มีหลายตัวเลย แสดงว่าน่าจะมีความรู้อยู่ในระดับหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็ได้บอกมาด้วยว่าเขาเป็นคนที่ลงทุนเสี่ยงได้เลยเป็นนักลงทุนที่ประเภทเสี่ยงเลย
อ๋อ <laughs>
แต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
เวลาที่เราจะเริ่มลงทุนนะคะเราก็จะต้องมีการทำแบบสอบถามก่อนแต่ว่าในกรณีของเคสนี้ถ้าดูจากประสบการณ์ในการลงทุนแล้ว
ค่ะ
เกือบสิบปีแล้ว
อื
เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้ที่มีความรู้และแล้วก็เหมือนกับเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการลงทุนเลยถ้าถ้าดูจากปริมาณเงินแล้วนะคะ
ม อืม น่าจะแบ่งเงินมาสักนิดนึงนะคะ จะได้
ใช่ค่ะ
ทำให้เงินมันต่อยอดไปได้เรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
และนี้มาถึงเป้าหมายที่ทางเราคิดว่าน่าจะสำคัญ ควรทำอันดับแรกเลยนั่นคือเป้าหมายของ
ค่ะ การเกษียณอายุค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็เคสนี้มีที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าอยากที่จะเกษียณเนี่ยอายุห้าสิบห้า
อืม
คือคนทั่วไปเนี่ยก็จะมี
จะบอก
limit อยู่ที่หกสิบแต่ว่าถ้าตามเคสนี้เมื่อเรามาดูว่าอายุห้าสิบห้าปีเขาเกษียณได้ไหมเราก็มาดูข้อมูลกันก่อนว่าตอนนี้อายุสี่สิบสามถ้าจะเกษียณอายุห้าสิบห้านั่นคือเขามีเวลาในการเตรียมเงินอีกสิบสองปี
ค่ะ ค่ะ สิบสองปี อืม
เมื่อดูค่ะอายุที่คาดว่าเกษียณนี่คือห้าสิบห้าปี
ค่ะ
จำนวนปีที่เขาแจ้งมาเลยว่าคาดว่าจะมีชีวิตอยู่อายุคาดหวังเนี่ยประมาณแปดสิบห้าซึ่งนั่นคือสามสิบปีสามสิบปีต่อจากอายุห้าสิบห้าเขาจะอยู่โดยที่ไม่ได้มีรายรับเข้ามาแล้ว
อืม อืม
ดังนั้นกระแสเงินสดรับไม่มีแล้วนะแต่เขาก็จะมีกระแสเงินสดจ่ายซึ่งเขาก็บอกไว้ด้วยว่าค่าใช้จ่ายหลังเกษียณขอเป็น
ค่ะ
หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท อืม อันนี้ชัดเจนมาเลย
แต่ ชัดเจนมาเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะจะเป็นเคสที่ค่อนข้างให้ข้อมูลดีเลยเนื่องจากว่าเขาจะมีการคำนวณมาอยู่แล้วว่าในการที่เขาจะรักษามาตรฐานชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
อืม เกษียณอย่างมีความสุขใช้จ่ายได้อย่างเต็มไม้เต็มมือนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอ่าแล้วก็ต่อมาค่ะอัตราเงินเฟ้อหลังเกษียณเนี่ยเราก็ให้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อเรานำมาคำนวณและก็พบว่าในปีที่เขาเริ่มเกษียณนั่นก็คือตอนอายุห้าสิบห้า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดอยากเกษียณอย่างมีความสุขแบบนี้เลยใช้เงินหลังเกษียณต่อเดือนอยู่ที่ หกหมื่นบาทต่อเดือน
หกหมื่นบาท อืม
เขาจะต้องมีเงินณปีที่เกษียณประมาณสิบหกล้านบาท
อ๋อ ต้องมีเงินก้อน สิบหก ล้านบาทเตรียมไว้สำหรับเกษียณแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ระยะเวลาของเขา สิบสอง ปียังพอไหวอยู่ไหมคะ
อ่าเราก็มาดูต่อมาว่าแหล่งเงินทุน
ค่ะ
จริงๆในเคสนี้ไม่ได้บอกมาว่าแหล่งเงินเงินทุนของเขาเนี่ยเตรียมที่จะเกษียณน่ะเป็นแหล่งใดบ้างแต่ว่าเมื่อเราดูเงินที่เขาใช้ลงทุนครับจะมีในส่วนของกองทุน
ค่ะ
แอล ที เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ดังนั้นเราจึงนำตรงนี้เนี่ยมาเป็นเงินต้นทุนในการเกษียณเดิม
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีมูลค่าค่ะอยู่ที่สองล้านหก
อืม
ดังนั้นอ่างเงินตั้งต้นสองล้านหกเขามีเวลาลงทุนอีกสิบสองปี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นค่ะคำแนะนำว่าเป้าหมายนี้จะสำเร็จนั่นก็คือเขาจะต้องลงทุนเพิ่มเนี่ยปีละ สามแสนแปดหมื่น โดยประมาณ
ก็ยังถือว่าน่าจะพอทำได้นะคะ เพราะว่าสภาพคล่องเขายังเหลือตั้ง เก้าแสน กว่าบาท
ใช่ใช่ค่ะ
ตัดออกมาสัก สามแสนแปดหมื่น เพื่อทำให้เรามีเป้าหมายที่การเกษียณอย่างมีความสุขได้ตอนอายุ ห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าเป้าหมายนี้สำเร็จ
อ่า สำเร็จค่ะ
ค่ะ
ก็แต่ถ้าเกิดว่าอย่างบางท่านนะคะถ้าเกิดว่าเขามีเงินสดคงเหลือต่อปีไม่เพียงพอจริงๆแล้วเราอาจจะแนะนำเป็นเกษียณอายุเลื่อนไปที่หกสิบไหมแต่ว่าถ้าในเคสแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพียงพออยู่แล้วเราก็จะโอเคถ้าอยากที่จะมีเวลาใช้ชีวิต
ค่ะ
หลังเกษียณมีอิสรภาพเร็วขึ้นก็ได้ค่ะ
อืม อืม
ถ้าอ่าเป็นตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ แล้วอีกเป้าหมายที่เหลือแล้วคะ คุณมินมองยังไงบ้างคะสำหรับเป้าหมายที่เหลือ
ทีนี้เราเราต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าเป้าหมายที่มีความจำเป็นที่เขาแจ้งมาเลยเกษียณอายุแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเป้าหมายอื่นๆเนี่ยทั้งในเรื่องที่จะมีอยากมีเงินให้บุตรตอนอายุยี่สิบ ห้าสิบล้าน
ค่ะ
มีเงินให้ตัวเองร้อยล้านตอนอายุหกสิบ
อืม
ดังนั้นก่อนที่เราจะไปดูเป็นแต่ละเป้าหมายไปเนี่ยมิมอยากจะมามาเอ่อให้ดูกระแสเงินสดคงเหลือก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วในแต่ละปีเนี่ยโดยประมาณการเนี่ยเขาจะมีกระแสเงินสดคงเหลือเท่าไหร่แล้วเงินที่จะเหลือไปลงทุนสำหรับสองเป้าหมายเนี้ยเป็นอย่างไร
อ่า ค่ะ อ่า
ค่ะพอเราไปดูกันนะคะก็จะพบว่าในปีนี้ในปีนี้เขาจะมีเงินเงินคงเหลืออยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาท
ค่ะสำหรับปีแรก
เกือบ ใช่ค่ะเกือบล้านหนึ่งเลย
อืม
ซึ่งเขาแจ้งมาอยู่แล้วว่าเขาจะมีการลงทุนเพื่อบุตร
ค่ะ
โดยการลงทุนกองทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท
ค่ะ
ต่อเดือนอยู่แล้วดังนั้นก็ต่อปีก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น
อ่า คิดง่ายๆ สามหมื่น คูณ สิบสอง นะคะ
ใช่ใช่ค่ะเสร็จแล้วที่เหลือก็จะเป็นการลงทุนเพื่อตัวเขาเองและ
ค่ะ
อ่าโดยการลงทุนเพื่อตัวเขาเองค่ะตั้งแต่ปีนี้จนไปถึงอายุห้าสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องมีการลงทุนเพื่อตัวเองอย่างที่เราแจ้งไปก็คืออยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น
อืม
อ่าจากนั้นเงินที่เหลือในทุกๆปี
ค่ะ
จึงมาทำตามเป้าหมายนั่นก็คือเงินลงทุนของบุตรให้มีห้าสิบล้านแล้วก็เงินให้ตัวเองให้มีร้อยล้าน
ห้าสิบล้าน ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเรามาดูนะคะจากในจากในตารางที่ทำมาค่ะก็จะเห็นได้ว่าในปีนี้ มีเงินเหลืออยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาท แต่ว่าในปีหน้าจะมีประกันชีวิตซึ่งครบกำหนดที่ไม่ต้องจ่ายเงินและแต่สัญญายังคงอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเงินที่จ่ายค่าเบี้ยประกันใช่ค่ะ
ค่ะ เคยจ่ายประกัน
ก็อาจจะไม่ต้องจ่ายแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงินเหลือในการที่จะนำมาลงทุนเพิ่มอีก
อืม
ต่อมาค่ะตรงนี้เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออีก ห้าปีข้างหน้า
ห้าปี ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนว่ามีการนำไปคิดคำนวณให้แล้วว่าจริงๆแล้วในการกู้ซื้อคอนโดเนี่ยที่เคสนี้เนี่ยได้บอกว่าขอเตรียมเงินในวันโอนเนี่ยสองล้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากู้แค่ล้านเดียวจริงๆแล้วเนี่ยในการกู้เนี่ยอยากจะแนะนำว่าแนะนำเปลี่ยนเป็นกู้สองล้านแล้วก็ให้
ค่ะ ค่ะ อืม อย่าจ่ายเป็นเงินสดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตรงนี้ยังไม่ได้แจ้งเข้ามาด้วยว่าจะใช้เงินจากตรงไหนสองล้านบาท
ค่ะ
เออในการเป็นค่าใช้จ่ายตรงนั้น ซึ่งที่มิมแนะนำว่าหนึ่งล้านบาท ทำไมต้องกู้หนึ่งล้านบาท นั่นก็เพราะว่าห้าปี
อืม
ถ้ากู้ห้าปีแล้วเงินต้นอยู่ที่หนึ่งล้านบาทเนี่ย มันจะเพียงพอกับเงินค่าเช่า
อ๋อ
คอนโดพอดีพอดีเลย
ก็คือเหมือนกับเราไม่ต้องเสียค่าจ่ายเลย เอาค่าเช่ามาเป็นการจ่ายผ่อนไปในแต่ละเดือนเอา
ใช่ค่ะใช่
อื
ใช่ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะคะ
ม
แล้วก็จากข้อมูลในปัจจุบัน
ค่ะ แล้วอย่างนี้มาดูกันต่อดีกว่าค่ะคุณมีว่าถ้าจะต้องนำเอาไปลงทุนเนี่ย มันจะช่วยอะไรไหมคะแบบนี้เป็นยังไงเอ่ย
อ่าถ้าจะนำนำเงินไปลงทุนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามาดูกันก่อนว่าเป้าหมายแรกเพื่อบุตร บุตรเนี่ยเขาบอกว่าเงินที่เป็นแหล่งเงินเพื่อบุตรห้าสิบล้านเลยเนี่ยก็จะมีหนึ่งละกองทุน
ค่ะ
แล้วก็จะมีแหล่งเงินประกันด้วย
ค่ะ
อ่าเมื่อครบกำหนดเนี่ยก็จะได้เงินประกันในส่วนของบุตรเนี่ยมา
อืม
สี่แสน บาทแต่เมื่อเราทำการคำนวณแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ปีที่บุตรอายุ ยี่สิบ ปี
อืม
เงินสองก้อนนี้จะเป็นเงินทั้งหมด สิบสาม ล้านบาท
ก็ยังห่างจากเป้าหมายอยู่นะคะ
ห่างอยู่เยอะพอสมควรค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเขาต้องการที่จะให้บรรลุเป้าหมายนี้ตอนบุตรอายุ
ค่ะ
ยี่สิบ จริงๆ จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเงินงดลงทุนต่อปีเนี่ย เพิ่มเป็นถึง ห้าแสนสองหมื่น
โอ
ต่อ้ปี
ถือว่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่านี้ก็กลายเป็นว่าครึ่งมากกว่าครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ของกระแสเงินสดที่เขามี
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราเราก็จะแนะนำตรงนี้ไว้ก่อนว่าถ้าเกิดอยากที่จะบรรลุเป้าหมายจะต้องเพิ่มเงินลงทุนเท่าไหร่ในเป้าหมายของบุตร ส่วนเป้าหมายของตัวเองค่ะ
ค่ะ
ร้อยล้านบาท เขาจะมีแหล่งก็คือเป็นแหล่งเงินประกันของเขาเหมือนกันที่ครบกำหนดเนี่ยอยู่ที่
อืม ค่ะ
แปดแสน บาท แล้วก็มีเงินกองทุน แล้วก็มีเงินเหลือก็คือ cash flow ที่เหลือในแต่ละปีเนี่ยก็จะนำมาลงทุน เมื่อปีที่เขาอายุ
ค่ะ
หกสิบ ก็พบว่า จากที่เขาคาดหวังไว้อยากมีหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ในปีที่หกสิบเนี่ยเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดล้านบาทโดยประมาณ
อืม
ดังนั้นถ้าอยากจะสำเร็จค่ะต้องลงทุนเพิ่มที่สองล้านเจ็ดต่อปี
โอ้ถือว่าเยอะมากเลยนะคะอันนี้
ถ้ารวมสองเป้าหมายนี้ลงทุนเพิ่มสามล้านกว่าบาท
โหอาจจะเหนื่อยไปนิดนึงซึ่งอันนี้เราอาจจะแนะนำว่าให้มาคุยกันก่อนหรือว่ามาปรับเป้ากันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วกันเมื่อเขาตั้งเป้าหมายนี้เนี่ยมีจุดประสงค์อย่างอื่นหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
ทำไมจะต้องบุตรมีเงินห้าสิบล้านทำไมจะต้องมีเงินร้อยล้านอาจจะต้องมาคุยแจกแจงรายละเอียดกันมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ค่ะแต่ว่ายังมีข้อมูลด้านอื่นๆอีกก็คืออสังหาที่เขามีอยู่
นะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอสังหาที่เขามีอยู่เนี่ยมีมีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้น
ถ้าเป็นไปตามที่เคยเกิดได้
ถ้าถ้าใช่ค่ะ
ดูจากสถิติเดิมแล้วกันนะคะ
สถิติเดิมแต่ว่าอย่างที่เคยแจ้งไปว่าอสังหาเป็นสิ่งที่ เราคาดเดาราคาได้ยากแล้วยิ่ง
ค่ะ
อีกสิบสามปีบุตรถึงจะอายุยี่สิบแล้วก็อีกสิบเจ็ดปีตัวเองถึงจะอายุหกสิบดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็
ค่ะ
เราจะยัง เอ่อ ไม่คาดไม่คาดอัตราผลตอบแทนดีกว่า
อ
เราจะต้องมีการนำแผนมาทบทวนทุกหกเดือนทุกปีหนึ่งจะดีกว่า
ืม อืมอันนั้นน่าจะทำให้มันเกิดความถูกต้องมากกว่าแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
งั้นสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ช่วยคำแนะนำสำหรับเคสนี้ให้เราหน่อยค่ะว่าสรุปแล้วเป้าหมายเขาแล้วก็คำแนะนำเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็สรุปเคสนี้นะคะว่า เริ่มต้นเลยอ่าเอาเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็
ค่ะ
จะต้องกู้เงินซื้อคอนโดและเราแนะนำว่าจากข้อมูลที่มีเนี่ยก็ขอเป็นกู้ซื้อคอนโดเนี่ยอยู่ที่สองล้านบาท
อืม ค่ะ
ระยะเวลาห้าปีเพื่อให้เงินที่จะผ่อนแล้วก็อัตราค่าเช่าเนี่ยมัน
อืม
balance กันค่ะ
balance กันอืม
แล้วก็เงินลงทุนเพื่อการเกษียณอายุเนี่ยก็จะลงทุนเพิ่มค่ะอยู่ที่ปีละ สามแสนแปดหมื่น
อืมเกือบเกือบสี่แสนอันนี้จำได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะยังได้ค่ะเพราะว่ากระแสเงินสดเหลือพอแล้วก็ในการที่กู้ซื้อคอนโดก็แนะนำว่าให้ทำประกันคุ้มครองวงเงินกู้ไปเลย
อืม
อ่ะป้องป้องกันความเสี่ยงไปเลย
ได้เลย
แล้วก็ณปีที่บุตรอายุยี่สิบค่ะเราก็สรุปออกมาให้แล้วว่าจะมีเงินเพื่อบุตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสามล้านบาทและปีที่ตัวเองอายุหกสิบเนี่ยจะมีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านบาทโดยที่ยังไม่รวมอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ อืม อืม
โดยคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะเราอาจจะต้องมีการคุยกันเกี่ยวกับอัตราการขึ้นของเงินเดือนแล้วก็โบนัสแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยอ่าซึ่งจริงๆเราอาจจะมีเงินเพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็ข้อมูลการท่องเที่ยวรวมถึงงานอดิเรกหลังเกษียณ
ค่ะ อ๋อ มากกว่านี้ ค่ะ
คือเขาอาจจะยังไม่ได้แจ้งแต่ว่าอาจจะแบบมีไปท่องเที่ยวชอบท่องเที่ยวไหมเงิน
ค่ะ อืม
ห้าสิบล้านหรือร้อยล้านอาจจะเก็บเพื่อการท่องเที่ยวหรือเปล่า
อืมจะได้รู้จุดประสงค์ว่าเงินที่แจ้งเรามาเนี่ยเอาไปใช้เพื่ออะไรจะได้มาปรับกันได้ใหม่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเมวดินมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมาแบ่งปันพวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการปรึกษาเรื่องของการวางแผนการเงินค่ะอย่าลืมค่ะส่งข้อมูลของท่านนะคะมาได้ที่อีเมล เอ็ม ซี ดอท สมาร์ทมันนี่ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะซึ่งจะทำให้พวกเราได้มาช่วยกันวางแผนเรื่องการเงินของพวกท่านนะคะจะได้ปรับเป้าหมายทางการเงินแล้วก็รู้วิธีการทำตามเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงไปแล้วดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ